สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับบ่าวเพ็ชร คอสะพานมาพบมาพ้อกับพี่น้องคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ ได้ลิ้นลิ้นงัวพี่น้องไปย่างตลาดนะพอดีเขียงเริ่มเปิดแล้วพี่น้อง แต่ว่า เขียงอื่นยังบ่ทันได้เปิดแต่ว่าเขียงนี่นะเปิดแล้วนะครับบ่าวเพ็ชรก็เลย บ่กล้าซื้อมาซอยจุเถอะนะรอเบิ่งสถานการณ์ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เลยเอา เอาลิ้นพี่น้อง สดๆใหม่ๆ เอาลิ้นมา มาย่าง สู่ลูกพี่นะมื้อนี้นะสู่ลูกพี่กินครับ นี่ นะครับ ไงเลยลิ้นมัน เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรจะเอาไปเผานะครับเผาเอานี่ออกก่อนเด้อพี่น้องนี่ นี่ เผาออก ให้มันมันสิเป็นกาบ แข็งๆอยู่เดี๋ยวเผาออก เราค่อยสิมาหั่นแล้วก็หมักย่างครับพี่น้อง
ลำน้ำทอดยาวไหล ลอดทิวเขาชัน สาวเอ๋ยเราเคยล่องผ่านเขียวคด คีรีวงกต สะกดใจให้ไหลลง ธรรมชาติงามตา ภูผาอิงแอบป่า ดง พื้นไพรพง คงอยู่คู่แดนนา ยง ใจหายเมื่อหวนกลับมาอีกครั้ง ไม่มีน้องนางเคียงข้างล่องผ่านเคียงกัน ภาพเก่ายังตราตรึงใจชั่วนิดนิรันดร์ นานพัน นานวัน คงมันรักเธอไม่ คลาย ขอลา ทิวป่านายุงแดนไกล ปล่อยวางหัวใจ ไว้ถิ่นดินแดนงดงาม นายุงที่รัก แม้ลาจากไกลก็ตาม รอยรักยังจำตึง จิตใจไม่ลืม
มาพี่น้อง
มา ตอนนี้ครับ
<laughs> ลูกพี่
ลูกพี่ม้านะ
<laughs> ลูกพี่มากินน้ำมาซิมน้ำมื้อนี้บ่ได้ออกคลิปน้ำบ่าวเพ็ชรหลายคลิปเนาะ
หลายคลิปละ
อ่ะ
ติดเหตุงาน
ลูกพี่แต่ว่าลูกพี่ก็กินแล้วนะกินน้ำไม่ค่อยแล้วอันนี้เที่ยงแล้วบ่าวเพ็ชร ไปลงเวลาแล้วก็กลับขึ้นมากินข้าวเที่ยงโอ้โหคือเดืองเอาลองซิมดูให้ลูกพี่ซิม ใส่ ลองซิมสักก่อนซิมซื่อๆสักก่อนพอดีบ่
อืม
นุ่มบ่ ยุ่มไม่หยับ
คือแบบ พอดีพอดี
พอดี
ใบงามคักใบหนุ่มคัก
อืม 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 มักก็พอดีเนาะ ใช้แจ่วเพี้ยอีกคมๆ อืม
พี่กินเขามาแล้วสิบ่ได้หลาย
เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรท่านได้กิน โอ้โห อืม ลูกพี่กินยังก็แม่นะพ่อ
ไข่ต้ม
พี่กินง่ายครับ
ไข่ต้มก็คือเนี่ยบ่ได้กินเขาพร้อม
อืม
ห่านลูกพี่ก็อิ่มแล้วกินไข่ต้มกับนมน่ะ
อืม
นมนี่ล่ะมันเฮ็ดให้อิ่มเลย
อืม อ๋อคือเดืองแท้อันนี้ซอยครับ อืม
หายเรื่องไหม
อืม ไม่เขาย่างลิ้น
ย่างลิ้น บ่ได้กินโดนเขาเอาข้างนอก
อืม
อืม
ย่างลิ้นแซ่บ
แซ่บพี่น้อง
ๆคือฮ้อน
อันว่าเป็นไหมเลยว่ะ
หึ เหลืออยู่หั่นนะ เนาะคีบมา คีบออกมา พี่น้องเด้บอกว่า เอฟ ซี นะ เป็น หน่วยรบพิเศษอยู่ประเทศซูดานนะจำได้บ่ซูดาน
ชูด่าน
อืม ประเทศซูดานอยู่ทางใดก็บ่าวเพ็ชรบอก
ทุกครั้ง
ทวีปหยัง
ทวีป
ทวีปแอฟริกา
แอฟริกาวะ
อยู่คนผิวดำ อืม บอกว่าลูกพี่อยากได้หยังว่าซั่น บอกมาเลยท่าน เป็นทหารน่ะเป็นทหารเป็นหน่วยรบพิเศษ
มา ฝึกหลายด้วยนะ
เอฟแม่น ฝึกด้วยความเมื่อยล้า มีฝีมือเด้ ฆ่าคนได้มือเปล่าได้เนี่ย เขาเอิ้นนะ หน่วยรบพิเศษ
อุ้ยหาคนเลยมือเปล่า
ครับ
ต่อยเอา
อืม กึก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  ลูกพี่อยากเป็นทหาร ง่ายก่อนเนาะ ไปเป็น ทหารนี่จำเป็นเด้ จำเป็นต้อง ผู้ชายทุกคนต้องผ่านเกณฑ์ทหาร
อืม
คันบ่ผ่านเกณฑ์ทหารก็เรียนรด บ่าวเพ็ชรได้เรียนรด อืม
ทุกคนก็เคยจับใบดำใบแดงดิ
ครับ เกณฑ์ทหารเขาเอิ้นประจำประจำ นั่นล่ะ ผู้ชายไทยทุกคนจะต้องผ่านการเกณฑ์ทหาร ไปยังไปเป็นทหารนะ
ใบแดงบ่
ใบแดง
ใบดำกานั่นนี่
อืม ฮ้อนพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าถ้าสิจับได้ต้องอัน อันนั้นก่อนว่าต้องสูงพอดีนะ
พันร้อยหกสิบเดี๋ยว อังลงมันสิพ้นหัวบ่พี่น้องสิบ่เห็นนะ
อ๋อพายรอหกสิบเอาเนี่ย
ต้องมีความสูงอย่างน้อยร้อยหกสิบเซนติเมตร
อืม ฉันสิได้ใบขาว
มันก็บ่ได้จับไม่ผ่านเกณฑ์ทหารไทย อย่างน้อยร้อยหกสิบลูกพี่ฮอดอยู่แล้วลูกพี่นะ ใกล้พุ่นละ สูงกว่าบ่าวเพ็ชรพุ่นละบ่าวเพ็ชรร้อยเจ็ดสิบเจ็ดสิบสอง
อ๋อพี่ร้อยสี่สิบกว่าละ
ครับบ่ สิบ่ร้อยห้าสิบหรือเปล่า
คุยอิ่มละ
อืมอิ่มหรือเปล่า อืม
กาคุยกับบ่าวเพ็ชรจะได้
บ่ เอานั่งเป็นหมู่บ่าวเพ็ชรนะฮะบ่าวเพ็ชรกินข้าวอยู่ พี่น้องนี่มักใส่อั่นพริกไทยคือเก่าหั่นล่ะนะคือจั่งเราย่างไอ้หน้ากากหมูเมื่อวานนี่ล่ะ
น้ำหนักนี่เกี่ยวมันมั้
ฮะ
น้ำหนักเนี่ย
<coughs> เอาไปบ่ฮู้ <coughs> ถามพี่น้องเบิ่ง
หูแต่ส่วนสูงดิ
ถามพี่น้องเบิ่งดูผู้ใดมีความรู้ น้ำหนักเกี่ยวบ่ น้ำหนักต้องเท่าไหร่พี่น้อง บ่ให้เกินเท่าไหร่ นะครับ
ไม่น้ำหนักอะไร
อืม ไอ้อามเด้อก็ไปเป็นทหารจ้ะตอนนี้เรียนอยู่
ไปเล่นเยอะ
ทหารหยัง
ทหารเรือ
ทหารเรือพี่น้อง อยู่ปีสองแล้ว
นี่
อีกปีเดียวก็ ออกมา
มื้อนี้วันเกิดคนพิเศษด้วยพี่น้อง
เจอน้อง
เอมี่
เอมี่ <laughs> มื้อนี้ เคยออกไปไลฟ์สดนำ นำลูกพี่ล่ะพี่น้อง
ว่าอืมบ่ฮู้จักน้องเอมี่ก็ไปเบิ่งได้เนาะ
ครับ
ไลฟ์สดอันใหม่ๆนิดนึง
ครับ มีคลิปเดียวนะไลฟ์สดนะ โอ้ลูกพี่ฮ้อนเหงื่อออกเต็มตา อืม
อืม
ผักข้าวกินได้บ่ กินมันดู แซ่บอยู่บ่
อืม เอากินกับอันนี้ด้วย
อืมพันดู พันใส่ แล้วตุ้ยนี่ อืม อืม
อันก็อันมากิน อืม น้อง บ่าวเพ็ชรพาเอาผักอีเลิศใส่หยังแล้วก็ยัดเข้าบังเดี๋ยว
อืม <laughs>
เฮ้ย
มีผัก
แล้วก็ผักเกษตรผักกระถิน
ผักกระถิน ครับ
ผักเกษตร
ผักเกษตรก็ได้ผักกระถินแล้วแต่คนอื่น เอาเดี๋ยวบ่าวเพ็ชรกินคำสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อ ลูกพี่ก็อิ่มแล้ว
เดี๋ยวคลิปมันยาว
ครับ สั้นๆเด้อพี่น้อง สั้นๆพี่น้องบ่ลืมเนาะ หาแนวมาเฮ็ดไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องติดตามเนาะให้ติดตามแน่เนาะ
เดือนที่แล้วได้จำหมักหลายได้พี่น้อง
อ่ะ อืม เดือนที่แล้วซับทั้งหมด เจ็ดพัน คนขอบคุณหลายๆพี่น้อง
เพิ่ม เพิ่มขึ้นมาขอบคุณครับ
เดือนพฤษภาคมนี่ ได้ซับจากพี่น้องนี่ เจ็ดพันสี่ เจ็ดพันสามร้อยสี่สิบสาม คนเนาะ เดือนพฤษภาคมเดือนนี้ก็ ขึ้นเฮาได้อีก เจ็ดพัน ก็สิฮอด สามหมื่น เด้เนาะฝากพี่น้องเด้อน้องพี่น้อง ช่วยให้กำลังแรงใจ บ่าวเพ็ชรกับลูกพี่ เนาะ
อิ่มแล้วล่ะ
อิ่มคือกัน เอา ลาพี่น้อง
อืม สำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ให้ช่องบ่าวเพ็ชรแล้วก็เพจบ่าวเพ็ชรมาคำใหญ่
ครับ
แล้วก็ TikTok ตอนนี้ก็
ครับ
อัน ก็ได้หลายแล้วล่ะ
ครับ TikTok ก็หกพันคน <laughs> เอา อ่ะ
สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องบ่าวเพ็ชรด้วยครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แซ่บกว่าเทื่อ
แซ่บก็จะเชื่อ